รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
นำเสนอหัวข้อเรื่อง เทคโนโลยีอวกาศ รายวิชาวิทยาศาสตร์ จัดทำโดย เด็กชายพรธวัช โทจำปา ชั้น ม สามทับหนึ่ง เลขที่เจ็ด
ความรู้วิธีการและเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาดาราศาสตร์ และห้วงอวกาศที่อยู่นอกเหนืออาณาเขตของโลกอย่างเหมาะสม ทั้งเพื่อการเรียนรู้และการทำความเข้าใจต่อจักรวาลปรากฏการณ์และดวงดาวต่างๆ ยังรวมไปถึงการศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีต่างๆ การประยุกต์ใช้ความรู้และเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เพื่อศึกษาและสำรวจอวกาศและวัตถุท้องฟ้ารวมถึงการนำองค์ความรู้เหล่านี้มาพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์ต่อมนุษยชาติในหลากหลายด้าน ยกตัวอย่างองค์ประกอบดาวเทียม Satellite เซาอุปกรณ์ที่โคจรรอบโลกเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆ เช่น การสื่อสารการถ่ายภาพการพยากรณ์อากาศและการสำรวจทรัพยากร จรวด Rocket เซายานพาหนะที่ใช้ในการส่งดาวเทียมและยานสำรวจขึ้นสู่อวกาศ สถานีอวกาศ Space Station เซาโครงสร้างขนาดใหญ่ที่โคจรรอบโลกทำหน้าที่เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และศูนย์วิจัย เช่น สถานีอวกาศนานาชาติ การสำรวจอวกาศ Spacecraft เซายานพาหนะที่นำมนุษย์ หรืออุปกรณ์อัตโนมัติออกสำรวจอวกาศ หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นแบ่งเป็นยานที่มีมนุษย์ควบคุม และยานที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม